ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านคลอง สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลบ้านคลอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ภูมิใจเสนอ ชื่นชมอาชีพ Occupations โดยครูนกใหญ่ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูนกใหญ่ จี๊บจี๊บอีกแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทบทวนการทักทายภาษาอังกฤษก่อนดีกว่าค่ะ Hi kids สวัสดีค่ะเด็กๆ How are you today? วันนี้เด็กๆสบายดีกันหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆสบายดี ตอบไปได้เลยว่า I am fine. I am great. I am very well. I am happy. ง่ายๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวในวันนี้ค่ะเด็กๆ คุณครูนกใหญ่นะคะ จะพาเด็กๆไปฟังนิทานนะคะ เกี่ยวกับอาชีพของเรานั่นเองค่ะ ใครอยากฟังนิทานจงปรบมือกัน ใครอยากฟังนิทานจงปรบมือกัน ใครอยากฟังนิทานจงหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าใครอยากฟังนิทานจงหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าใครอยากฟังนิทานผงกหัวพัน ใครอยากฟังนิทานผงกหัวพัน งึกงึกใช่ไหมคะอ่ะพร้อมหรือยังคะ Are you ready? ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เย้
นิทานสอนใจ เรื่อง ความฝันของฉัน ณ โรงเรียนสอนดี
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงอาชีพในฝันของเรา ไหนใครอยากเป็นอะไรกันบ้างเอ่ย
น้องเนย
หนูอยากเป็นครูค่ะ หนูอยากสอนหนังสือเหมือนคุณครูค่ะ
น้องน้ำ
ผมอยากเป็นตำรวจครับ ผมอยากปกป้องประชาชนจากคนไม่ดีครับ
น้องหมูแฮม
ผมอยากเป็นทหารฮะ เพราะผมอยากปกป้องประเทศชาติฮะ
น้องเวีย
ผมอยากเป็นคุณหมอครับ เพราะผมอยากรักษาผู้ป่วยครับ
น้องก้อง
ผมอยากเป็นนักบินครับ เพราะผมอยากเดินทางไปรอบโลกครับ อาชีพในฝันที่พวกเราก็เป็นได้
แล้วเด็กๆล่ะคะ โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ คุณครูนกใหญ่เชิญชวนเด็กๆ ส่งคลิปวิดีโอสั้นๆ บอกเล่าความฝันของตนเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ